สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เรามักจะคิดว่านะครับการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเช่นไปวัดไปศาลปฏิบัติธรรม นะไปทำพิธีกรรมอ่ะนะเช่นไปสมาทานศีลห้าศีลแปดนะต่อหน้าพระพุทธรูปนะครับหลังจากนั้นก็จะมีนะครูสอนนะเดินจงกรมนั่งสมาธิหลังจากนั้นก็ไปปฏิบัตินะตามตารางเวลาอย่างนี้ ก็เขาเข้าใจว่านี่คือการปฏิบัติธรรม นะแล้วเขาคิดว่าอู้ปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงเนี่ยยากจังเลย ไม่มีเวลานะแล้วเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้ดีเนี่ยต้องสวมชุดขาวนะหรือว่า สถานที่เรียกว่าสัปปายะนะเพื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยธรรมะจะได้เจริญ ซึ่งจริงนะในมุมมองส่วนตัวผมนะบางทีการที่ยึดติดในรูปแบบแบบนี้ มันกลายเป็นสร้างปัญหาแบบหนึ่ง ทำให้การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ถูกต้อง พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับว่าเรานึกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องไปอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง นะเช่นวัดหรือสถานปฏิบัติธรรม ไปไปมาเนี่ยเราจะเชื่อว่าผู้ที่สวมเครื่องแบบอย่างเช่นภิกษุนะหรือว่าแม่ชีนะหรือว่าคนที่สวมชุดขาว มันก็กลายเป็น สัญลักษณ์นะของผู้ที่มีศีลมีธรรมซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ ในภาษาของจิตวิทยาก็เรียกว่า stereotype ก็แปลว่าเมื่อเราเห็นเครื่องแบบภิกษุ นะเราก็เลยไปไหว้เครื่องแบบภิกษุ แล้วเราก็เลย ประเมินเอานะด้วย stereotype หรือว่ารูปแบบที่เราเข้าใจ ว่าผู้สวมเครื่องแบบเนี่ยเป็นผู้มีศีลมีธรรม นะผู้สวมเครื่องแบบในชุดสีขาวนะแม่ชี นะหรือว่าคนสวมชุดขาวนะจะเป็นผู้มีศีลห้าศีลแปด ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่เลยนะเพราะนั้นต้องระมัดระวัง เราทำให้จริงๆแล้วมนุษย์เราอะนะซึ่งควรจะปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา ในทุกการสถานที่นะในทุกวันด้วยซ้ำไปแม้แต่เราเดินทางไปทำการงานไปเล่าเรียนหนังสือนะปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลาเลยนะไม่จำเป็นต้องสวมเครื่องแบบชุดขาวด้วยนะ ไม่ต้องไปสวม เอ่อเครื่องแบบนะครับภิกษุด้วยนะ ปฏิบัติได้ตลอดเพราะเรื่องของธรรมะเนี่ย นะเป็นเรื่องของภายในจิตใจนะเวลาเราปฏิบัติธรรมไปเนี่ยเราปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร เราปฏิบัติธรรมไปเพื่อสวมเครื่องแบบหรือเปล่าไม่ใช่เราปฏิบัติธรรมไปเพื่อน้อมนำธรรมะเข้าสู่จิตใจ ซึ่งไม่ว่า ท่านจะใส่เครื่องแบบนะอย่างภิกษุหรือว่าท่านจะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะที่ใส่เสื้อหลากสีอะไรก็แล้วแต่ ก็มีจิตเหมือนกัน มันขึ้นอยู่ว่าผู้ใดที่น้อมธรรมะนะมาประพฤติปฏิบัติน้อมเข้าสู่จิต นะส่วนเรื่องของการไปถึงโลกุตตรธรรมก็เหมือนกัน นะไม่ได้เกี่ยวเครื่องแบบ นะเกี่ยวกับการน้อมนำธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ แล้วไปถึงการปฏิเวทก็คือการบรรลุธรรมนั่นเองนะ มาเราไปดูได้นะครับในตำราในพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีเรื่องเล่าต่างๆมากมายแม้แต่ความเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบนะอย่างเช่นตัวอย่างนะท่านพาหิยะ ท่านพาหิยะเนี่ยนะท่านยังไม่ทันจะบวชเป็นภิกษุด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าท่านบรรลุ นะเป็นพระอรหันต์ละ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยท่านก็เสียชีวิต นะเพราะว่าถูก บัวบ้าเนี่ยขวิดเอา เสียชีวิตนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวเครื่องแบบ ไม่ได้เกี่ยวกับการสถานที่นะ ธรรมะเนี่ยนะถ้าปฏิบัติแล้วเข้าถึงเนี่ยเข้าถึงได้ทุกการสถานที่เลย นะแล้วก็เข้าถึงได้ ทั้งในภพมนุษย์ ทั้งในภพเทวดานะในภพของพรหม เข้าถึงได้หมดเลยนะยกเว้นว่าไปอบาย ไปนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานนี่เข้าถึงธรรมไม่ได้นะก็มีแต่ว่าขั้นต่ำคือมนุษย์ขึ้นไปมนุษย์เทวดาพรหมอย่างเงี้ยนะเข้าถึง โลกุตตรธรรมได้ นะสู่มรรคผลนิพพานได้นะในภพภูมิของตนของตน เช่นมนุษย์เนี่ยก็ไปถึงการบรรลุธรรมได้เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ได้ ในเทวโลกในเทวดาเนี่ยนะก็บรรลุธรรมนะนะเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ได้ในพรหมโลกก็เช่นเดียวกัน เพราะมันเกี่ยวข้องกับจิตนะจิตนั้นสามารถเข้าไป นะถึงนิพพานได้เหมือนกัน ไม่ได้เกี่ยวเครื่องแบบ เห็นไหมแต่ถามว่าสวมเครื่องแบบ ยิ่งปฏิบัติ ก็ยิ่งดีเพราะอะไรครับเพราะว่าสวมเครื่องแบบต้องเคารพพระธรรมวินัย ก็เป็นเส้นทางที่พระเจ้า ดำเนินไปให้เห็น ก็เรียกว่ามีกิจตรงต่อมรรคผลนิพพานเลยนะไม่ต้องไปกอบไม่ไม่ต้องไปประกอบอาชีพ นะทำมาหากินเหมือนชาวบ้านฆราวาสล่ะ อาศัยเพียงแค่การบิณฑบาตก็เลี้ยงชีพได้ที่เหลือก็คือมุ่ง นะพัฒนาจิตนะสู่โลกุตตรธรรมนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าคำสอนพระองค์เนี่ย ก็ไว้กับพุทธบริษัทสี่อ่ะ นะทั้งอยู่ในเครื่องแบบแล้วก็ไม่อยู่ในเครื่องแบบ นะที่อยู่ในเครื่องแบบก็ภิกษุภิกษุณี นะยุคสมัยนี้ก็เป็นแม่ชีอย่างนี้ก็เรียกว่าอนุโลมไป แล้วก็ส่วนที่เป็นชาวบ้านฆราวาสก็เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกา นะฆราวาสชายหญิงนะคฤหัสถ์ชายหญิงเนี่ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ นะสมมติเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยใครไม่ไปเรียนหนังสือในวัยเด็ก นะไม่ไปประกอบอาชีพการงานเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะไม่หาทรัพย์สินเงินทองนะไม่เลี้ยงตนเองด้วยอาชีพที่สุจริต นะครับแล้วก็ ไม่ทำหน้าที่ที่พึงกระทำในทิศหกนะถ้าหน้าที่ของความเป็นสมมุติอะนะความเป็นพ่อแม่เป็นพี่น้องเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง นะ อะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ก็ผิดต่อธรรมะอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้น มันจึงมีคำพูดว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการ ทำหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเวลาไปประกอบอาชีพการงานนะไปกระทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยถึงต้องทำด้วยความสุจริต ต้องทำด้วยความมีศีลมีธรรม ถ้าเกิดว่าเราไปประกอบอาชีพที่ทุจริต นะไปประกอบหน้าที่การงานโดยเฉพาะ เจ้าหน้าที่รัฐราชการเนี่ย เราทุจริตเนี่ย มันก็มีผลใช่ไหม ก็ถูกจับถูกตัดสินถูกจำคุกอะไรต่างๆนานา ใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดการทุจริตเกิดการโกงขึ้น มันก็เกิดเป็นคดีความเห็นไหมเพราะฉะนั้น เรื่องของธรรมะนี่ก็เป็นเรื่องที่ตรงต่อชีวิตเราเลยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติหน้าที่ มันถึงไม่มีการสั่นที่ไง แต่คนมักจะ เขาเรียก stereotype ก็คือคิดนึกไปเองว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการแยกอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นะแยกเวลาปลีกเวลาออกไปนะไปวัด ไปสถานที่ปฏิบัติธรรมนะไปสวมชุดขาวนะแล้วก็ไปทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นสมาทานศีลห้าศีลแปดต่อพุทธรูปซึ่งจริงแล้วอ่ะเราสมาทานศีล เดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะยกมือขึ้นเนี่ยพนมมือเนี่ยก็ ตั้งจิตเลยว่าข้าพเจ้าขอรักษาศีลห้า นะตลอดเดือนตลอดปีตลอดชาติอะไรนะก็ว่าไปนะ คือมันทำได้เลยอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีพิธีกรรม เป็นเรื่องของจิตล้วนๆเลยเพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่อ่ะ กำลังจิตกำลังใจมันอ่อนแอ พอกำลังจิตอะไรอ่อนแอมันก็ต้องไปพึ่งบุคคลพึ่งสถานที่พึ่งพิธีกรรม เพราะมันรู้สึกว่าขลังดี แล้วอยู่ๆนะอยู่บ้านเรือนตัวเองเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอตั้งสมาทานศีลห้าจะรักษาศีลห้าตลอดเดือนตลอดสามเดือนตลอดปีตลอดชาติเนี่ย มันไม่ขลัง มันดูเหมือนมันไม่มีกำลังจิตกำลังใจ แต่ว่าบุคคลเหล่านี้ ยังอ่อนแออยู่ ถ้าบุคคลที่เข้มแข็งเห็นไหมเรานึกถึง พระ พระเกจิอาจารย์นะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เราพระป่าสายกรรมฐาน ท่านเป็นธุดงค์ในป่าใช่ไหมเดินด้วยเท้าธุดงค์ในป่า นะมีแค่บริขารแปดและเดินธุดงค์ในป่า ท่านไม่ได้พกอะไรสิ่งของเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย นะไปด้วยบริขารแปดล้วนๆที่เหลือคืออะไรฮะ ที่เหลือคือ ที่พึ่งทางใจล้วนๆคือศีลธรรม เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เราเห็นไหมที่เป็นพระเกจิอาจารย์โดยเฉพาะสายพระป่ากรรมฐานที่ท่านออกธุดงค์ธุดงค์มาในป่าไป ในที่ที่น่าสะพรึงกลัวอะไรเรื่องราวลี้ลับต่างๆไปด้วยใจ นะล้วนๆเลยนะ ก็คือไปด้วยบริขารแปด อยู่ด้วยบริขารแปด นะไปลุยเอาข้างหน้าเลย เพื่ออะไรครับเพื่อฝึกกำลังจิตกำลังใจ นะท่านก็สมาทานศีลของท่านเลยนะศีลของท่านสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะรวมกับสมาทานธุดงคศีลอย่างเงี้ยนะธุดงควัตรสิบสามเนี่ยก็ตามนั่นเลย แล้วเด็ดเดี่ยว นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือพระเกจิอาจารย์ใช่ไหม อย่างสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่เวลาเราเราเห็นแล้วขลังขลังเนี่ยท่านขลังจริง ที่ท่านขลังจริงเพราะว่าศีลธรรมของท่านน่ะที่น้อมเข้าสู่จิตใจของจริงไงของแท้ นะท่านสมาทานศีลเป็นศีลนะอยู่ในพระธรรมวินัยเป็นพระธรรมวินัยสมาทานธุดงควัตรสิบสามก็เป็นธุดงควัตรสิบสาม ไม่มีการลับลับล่อล่อนะเหมือนอย่างที่เราเห็นในข่าวอะ สวมเครื่องแบบแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยไปปลดเครื่องแบบไปยุ่งกับสีกาไปเสพเมถุนไปโกงเงินวัดอะไรต่างๆซึ่งข่าวออกมาก็ เละเทะไปหมด เป็นอลัชชีไปเป็นผู้ทุศีลไปไม่ใช่ผู้ทรงศีลนะเป็นผู้ทุศีลไป เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นศีลธรรมมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ แต่อยู่ที่จิต นะอย่างครูบาอาจารย์เราเห็นไหมธุดงค์ในป่าไปด้วยบริขารแปด ก็เหมือนเครื่องแบบเหมือนเสื้อผ้านะแต่ว่าไปด้วยใจใจที่มีศีลมีธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อใจที่มีศีลมีธรรมอ่ะ นำไปประกอบอาชีพการงานเหมือนเราเป็นชาวบ้านฆราวาสใช่ไหมเราไม่ต้องสวมเครื่องแบบหรอกภิกษุนะ แต่เราปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยด้วยความมีศีลมีธรรม ศีลห้าใช่ไหมมีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ตัวเองประกอบอาชีพต่างๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริตประกอบการงานทั้งหลายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นี่คือของแท้ นี่คือการปฏิบัติธรรมของแท้ ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อเรามีศีลห้าที่เราสมาทานแล้วใช่ไหมในระหว่างวันเรามีสติไง ก็ถึงบอกว่าหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราจะปรารถนานะในเรื่องของอริยสัจจะทำเรื่องของโลกุตรธรรมมรรคผลนิพพานเนี่ยก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ล้วนๆเลย นะใครที่ นะเจริญนะครับสติปัฏฐานสี่ นะเป็นทางเดินไปเนี่ย ก็จะไปถึงอริยสัจธรรมแน่นอน เพราะว่าอริยสัจธรรมเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเครื่องแบบ การบรรลุธรรมเนี่ยบรรลุที่จิตไม่ใช่บรรลุที่เครื่องแบบนะมันเล่าสู่กันฟังนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะให้ขยายกรอบมุมมองออกไปซะ ไม่ใช่พอได้ยินว่าปฏิบัติธรรมต้องไปสถานที่ปฏิบัติธรรมต้องไปวัด ต้องไปสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงจะไปแบบนั้นเนี่ยแปลว่าเรายังพึ่งพาตัวเองไม่ได้เลยนะเรายังมีความอ่อนแอในทางใจอยู่มาก สำหรับใครเนี่ยนะที่เรียกว่ามีความเข้มแข็งในจิตใจอยู่มาก สมาสมาทานศีลอยู่ที่บ้านก็ได้นะศีลห้าศีลแปดตั้งใจสมาทานศีลที่บ้านเราก็เจริญสติปัฏฐานสี่ในทุกวี่ทุกวันเลย ไปประกอบอาชีพการงานไปเรียนหนังสือไปทำนู่นนี่นั่นเนี่ย นะเจริญสติปัฏฐานสี่ทำการงานก็มีสติในกายเวทนาจิตธรรม นะประกอบการกระทำทั้งหลายก็เจริญ สติในกายเวทนาจิตธรรม ใช่ไหมนั่นแหละเขาเรียกปฏิบัติธรรมได้ทุกวัน ไม่จำกัดการสถานที่เวลาทั้งสิ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ